นี่คือ
เย้โซนิกสีเขียวอ่ะ
ไม่ใช่ครับ หลายๆ คนอาจจะเข้าใจผิดว่านี่คือโซนิกสีเขียว แต่ไม่ใช่ครับ เขาชื่อว่า Scourge ต่างหาก และวันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับ Scourge The Hedgehog ก่อนจะมาเป็นชื่อ Scourge The Hedgehog เขาเคยมีอีกชื่อหนึ่งว่า Anti Sonic หรือ Evil Sonic Scourge the Hedgehog เนี่ยถูกออกแบบโดย Ken Penders และถูก redesign โดยคุณ Patrick Spaziante และโมเดล สาม ดี ที่เขาออกแบบขึ้นมาคือคุณ Rafa Knight ครับ Scourge ปรากฏตัวครั้งแรกในหนังสือการ์ตูน Sonic ที่จำหน่ายโดย Archie Scourge ถูกสร้างขึ้นมาให้เหมือนกับ Sonic ทุกอย่าง แค่จะมีความชั่วร้ายเพิ่มเข้ามานั่นเอง เรียกว่าเหมือนทุกอย่างกันเลยนั่นเองครับผม ดีไซน์ของ Scourge ถูกออกแบบให้มันดูเท่ระเบิดมากๆนะครับ โดยการใส่แว่นสีแดงขนสีเขียว มีตาสีฟ้า แล้วก็มีแจ็คเก็ตลายไฟสุดเท่นะครับ มีรอยแผลอยู่ตรงกลางอก แล้วก็มีรองเท้าบูทสีเขียวที่โคตรเท่ระเบิดเลยพี่ สิ่งที่ Scourge ชอบเนี่ยคือการก่อปัญหาการทำลายทุกอย่าง ชอบความแก้แค้น และมีสไตล์การต่อสู้ที่สกปรกนั่นเองครับผม และอีกอย่างนะครับว่า Scourge แม่งโคตรชอบผู้หญิงสวยๆเลย สิ่งที่ Scourge เกลียดเนี่ยคือการโกหก ไม่ชอบการทรยศ ไม่ชอบฟังคำสั่งจากใครทั้งนั้น และไม่ชอบโซนิกเป็นพิเศษเลยนั่นเองฮะ นอกจากนี้เนี่ย Scourge ก็สามารถแปลงร่างได้ด้วยนะ เป็นซูเปอร์สเกิร์ตนั่นเองครับ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยการที่จะแปลงร่างกลายเป็นร่างซูเปอร์ในจักรวาลโซนิกได้ คือการดูดซับพลังงานจาก Chaos Emerald ก่อน แต่ว่าตรงกันข้ามครับ Scourge เนี่ยได้ใช้พลังของ Anarchy Burial Anarchy Burial เนี่ยก็เปรียบเสมือน Chaos Emerald ในจักรวาลของโซนิกนั่นเองครับ เมื่อพูดถึงกฎการใช้งานของพลังงานนี้เนี่ยในฝั่งของ Chaos Emerald เมื่อผู้ใช้ใช้พลังงานมันเนี่ยมันจะเพิ่มพลังงานให้กับผู้ใช้เมื่อแปลงร่างสำเร็จ แต่ Anarchy Burial ถ้าเราแปลงร่างสำเร็จ มันจะดูดพลังงานของเราอย่างรุนแรง และทำให้ผู้ใช้มันเนี่ยหมดแรงอย่างรวดเร็วนั่นเองครับ ถึงพลังมันจะพอๆกับซูเปอร์โซนิกแต่บอกเลยว่าข้อเสียของฝั่ง Anarchy Burial มีเยอะกว่านั่นเองครับ ส่วนเรื่องราวที่ว่าตอนแรกเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะ ถ้าสเกิร์ตมันเหมือนกับโซนิกเนี่ย แล้วตอนแรกเขามีสีฟ้า แล้วเขากลายมาเป็นสีเขียวได้ยังไงเนี่ย มาครับ ไปฟังเรื่องราวกันเลยดีกว่า
จะมีอยู่หนึ่งเหตุการณ์ที่สำคัญนะครับ ที่รูทและตัว Evil Sonic เนี่ยจะมาขโมย Master Emerald หรือต้องบอกว่าจะมาขโมยพลังนั่นแหละ เพื่อเอาไปใช้ในทางชั่วร้ายนะครับ โดยในการขโมยครั้งนี้นะครับ เราจะต้องมาเจอกับเผ่าอิคิน่าซึ่งเป็นเผ่าที่ปกป้อง Master Emerald และพลังอันศักดิ์สิทธิ์นี้นะครับ แน่นอนครับ เขาคนนั้นไม่ใช่ใครเป็นพ่อของนันเคิลนั่นเอง และในช่วงเวลาที่คับขันนะครับรูทกำลังเสียท่า Evil Sonic เนี่ยแทนที่จะช่วยนะครับกลับจะอ้อมไปใช้พลังของ Master Emerald แน่นอนครับด้วยเผ่าอิคิน่าเนี่ยเป็นเผ่านักสู้และผู้ปกป้องที่แข็งแกร่งที่สุด เขาได้ต่อยกับ Evil Sonic ไปอย่างเต็มแรงครับ และไปรวมกับพลังของ Master Emerald เข้า จึงทำให้ตัว Evil Sonic เนี่ยสลบลงไปครับ แต่มีรอยแผลอันใหญ่เลยแหละที่อยู่ที่หน้าอกนะครับ และเขาก็ตื่นขึ้นมา แล้วบอกว่าตัวเองนั้นชื่อ Scourge the Hedgehog และแน่นอนแหละครับ พอเขาได้พลังที่มหาศาลขนาดนั้น เขาก็สามารถล้มพ่อของนันเคิลลงได้ หลังจากนั้นครับไม่นานเลยเขาก็ได้ใช้ Chaos Control เพื่อหนีออกมาแล้วก็ตามหาตัวโซนิกนะครับ แต่ความพีคมากกว่านั้นครับ ก็คือเขามาเจอพี่ชาโดของเรา ซึ่งเฮียชาโดของเราเองเนี่ยได้มีการไล่ตะเพิดทั้งรูทและ Evil Sonic ออกไป เอ๊ะ เราต้องเรียกเขาว่า Scourge the Hedgehog แล้วสิถึงจะถูก โดยในช่วงเวลาถัดมานะครับ ตัว Scourge the Hedgehog เนี่ยก็จะได้คุมดาวโมเบียสที่เป็นโลกของเขาและเขาก็จะได้เป็นราชานะครับ และสิ่งที่เขาคาดหวังที่สุดก็คือการล้างแค้น Sonic the Hedgehog นั่นเอง จึงทำให้เกิดเหตุการณ์ที่ทำให้เขานั้นกลายเป็น Super Scourge ขึ้น ซึ่งในเหตุการณ์จริงนะตอนนั้นก็คือกลุ่มตัวเม่นพระเอกของพวกเราเนี่ยกำลังลุมเพื่อกำจัดและจับกลุ่ม Scourge the Hedgehog แต่แน่นอนครับสเกิร์ตคนเดียวเนี่ยไม่สามารถสู้ได้เขาเลยวิ่งกลับไปที่บัลลังก์เพื่อเอาพลังไม้ตายที่เขาชาร์จอยู่ ซึ่งพลังที่เขาวิ่งไปชาร์จที่บัลลังก์นะครับก็คือ Energy Barrier โดยเมื่อเขาได้ร่าง Super Scourge นะครับเขาก็ไม่สามารถมีใครเอาได้ลงอีกต่อไป แม้แต่พลังจิตของซิลเวอร์ก็ยังเอาเขาไม่ลงเลย แต่ด้วยมันสมองที่ปราดเปรื่องของโซนิกครับจึงทำให้รู้สึกว่าโอเค พลังงานจุดนี้เนี่ยเป็นลักษณะของการเชิงลบ ถ้าเกิดสมมติว่าเราทำย้อนกลับกันพลังของสเกิร์ตก็จะหายไป และนั่นคือสิ่งที่ถูกต้องครับ หลังจากนั้นตัว Scourge the Hedgehog ก็ได้สู้กับโซนิกกลางสายฝนและถูกจับกุมในที่สุด และในช่วงสุดท้ายก่อนบทบาทของสเกิร์ตจะหายไปนะครับ เราจะพบเขาปรากฏที่Lockdown Zone ซึ่งเป็นที่จับกุมตัวเขาไว้ แน่นอนครับ ตัวร้ายที่ลักษณะคล้ายโจ๊กเกอร์ขนาดนี้ต้องหนีออกมาได้แน่นอน และเป้าหมายของเขาไม่ใช่ใครครับ คือการล้างแค้นโซนิกนั่นเอง
ก็จบไปแล้วนั่นเองครับสำหรับประวัติ Scourge the Hedgehog ก็ต้องขอบคุณทางพี่โจ Sonic Toy ที่มาช่วยบรรยายในคลิปวิดีโอนี้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ ก็ขอบคุณสำหรับระบบสมัครสมาชิกนะ คุณสิทธิชัยดอนศรีขอบคุณมากๆเลยนั่นเองครับ ส่วนสำหรับใครที่ชอบคลิปประวัติแนวนี้และอยากจะติดตามอีกเนี่ย คุณก็สามารถกดคลิปที่มันขึ้นอยู่บนหน้าจอตอนนี้ได้เลยนะ ไปดูกันได้เลย ส่วนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ